โอ้ยติดแล้วจ้ะ ไปแล้ว ได้แล้ว
อืมปลาเอาจะมาโคมาลาพ่นเนี่ยมาเนี่ย
อืม
ตัวน้อย
หกตัวแล้วเจ้า
นี่แหละครับเอเลี่ยนสปีชีส์ ต้องกำจัดนะครับ ปึงรู้เนาะมูจอมเบ็ดเขามาปล่อยเนาะมันม่วนยี่รู้เนาะ
อืม <laughs> หกตัวแล้ว
มันม่วนแต่แต่ว่า ข้อเสียผลเสียมันเยอะกว่าเนาะ
อืม
น้องสโนนี่
สโน ติละติละติละ โอ้เข้าใจเร็วๆสิ
อืม
ตัวที่เจ็ด
อืม
นี่ไงอาล่านี่ ตัวที่เจ็ดเจ้า
อ่ามือแดง <laughs>
<laughs>
เมื่อยนะครับป้า แต่กระม่วนนะครับเนาะ
อ่า
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับตั้งจำมาได้ก็เอาสะโดกันครับมันตัวหมอกรุ่นงามนะครับ
อืม อืม
เมื่อวานโอ้โหผมเอาไปทำแป๊ะซะปลาชะโดนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ
อืม
ถ้าผมจะกินแป๊ะซะปลาช่อนนะครับผมรู้ละผมจะเอาปลาชะโดมาทำนะครับ
อืม
ถ้าเป็นปลาชะโดนี่ทอดให้กรอบก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอามาใส่แกงส้มอร่อยมากนะครับใส่มะละกอแล้วก็ใส่ดอกสโหนด้วยครับฤดูนี้ดอกสโหนกำลังสวยครับนี่นี่ดอกเหลืองๆนี่ครับ
อืม อืม
แบบนี้กินได้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ เป็นสมุนไพรนะ
อืม
มีประโยชน์นะครับดอกสโหนนะครับอันนี้ผมไม่เก็บไปนะครับเพราะว่าผมปลูกที่บ้านสวนนี่โหต้นใหญ่กว่านี้ดอกสวยกว่านี้เยอะมากนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นปลาช่อนนี่ผมจะไม่ทอดนะครับผมจะใส่แบบ ใส่เป็นปลาปลาช่อนสดนะครับ
อืม
อืม มันจะ
วันนี้
ปลาช่อนมันจะหวานเนาะแต่ปลาชะโดถ้าเขาถ้าเขาบ่อทอดก้อนเนี่ย
อืม
มัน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 บ่ค่อยล้ำนะครับแต่พอทอดเท่านั้นแหละ
อืม หวานเนาะกรอบหวาน
มีรสชาติเลยอร่อยเลยกรอบนะครับ มาเดี๋ยวตกอีกครับ
วันนี้บอกใช้
เอาละเอาละ
อู้ติดละติดละ
เอาละเอาละ
ติดละติดละ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นี
เอ๊ะ
่
เจอเสียงเจอเสียง
เจอเซียนละ
เจอเสียง
พี่เอาก็ครับผมไม่ได้เอาที่ไซมาหน่ะวันนี้
อ่ะ
<laughs> พี่เอาก็ครับผมไม่ได้เอาที่ไซมาหน่ะ
เอาไว้นี่ก่อนเนาะ
เอาละ
ตกเลยนักๆก่อน
อืม
นี่เจอเสียน นี่ของแท้มาแล้ว <laughs> ยอดเลยวันนี้ก็
สุดยอดเลย
เอาแหมเอาแหม